สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับน้องต้าวหยองแฟนคลับท๊อปนรากรจากระเบียบวาทศิลป์แฟนคลับได้เห็นนะครับภาพนี้จากนายห้างทวีสินท็อปไลน์ เอาเป็นว่าแฟนคลับทุกคนนี่โอ้โหลุ้นกันสุดๆนะครับว่าโปรเจกต์นี้จะออกมาในรูปแบบไหนเป็นการเข้าห้องบันทึกเสียงของ ท๊อปนรากรแล้วก็น้องต้าวหยองนะครับล่าสุด นายห้างทวีสินนะครับได้ออกมาโพสต์ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับวันนี้ใส่เสียงเสร็จเรียบร้อยสองหนุ่มจากหมอรำวงระเบียบวาทศิลป์ท๊อปนรากรและต้าวหยองกับบทเพลงกุ๊กกิ๊กน่ารักแต่จังหวะเร้าใจในเพลงพี่สอนน้องรับชมนะครับรับฟังเร็วๆนี้ในช่อง YouTube นะครับของ Top Line Music Official แล้วก็ฝาก เอฟ ซี สองหนุ่มนะครับช่วยให้กำลังใจกันเยอะๆว่าอย่างนั้นนะครับรับรองว่าแฟนคลับน้องต้าวหยองแฟนคลับท๊อปนรากรนี่เตรียมเลยนะครับเตรียมปั่นยอดวิวเตรียมชมเตรียมคอมเมนต์ให้กำลังใจกับสองหนุ่มจากระเบียบวาทศิลป์น้องต้าวหยองและก็ท๊อปนรากรอย่างแน่นอนนะครับ
น้องอัพชนากรน้องเจมส์กับพี่ชายน้อง ต้าวหยองยุ่งคนเดชมาพาส่วนพี่น้องแฟนๆครับพร้อมแล้วป้า
เอามาเด้อมาเด้อมาไปขึ้นรถไฟน้ำกันเด้อเฮ้เฮ้เฮ้ เอาฮันนี่เอาอย่างเอาบอกไปลูกไปน้องก็สวยแท้นอนมางามแท้ละน้องที่ละน้องละมีแฟนแล้วไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบอกมากบอเอาไปเอาเปล่า
เอาไหมคนรอสัก เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟเที่ยวเมืองชนพี่จะพาไปชมรถไฟไล่ไปไล่ไปจะไปผิดหวัง ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไว้บอกบอกพี่ไม่ประจำเออไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องสิไว้สองสิพาไปเที่ยวน้องคนเดียวพาไปใส่ก็ได้จะใจไปแต่แค่น้องนั่นละนะพี่ก็แน่ละนะนั่นละนะพี่ก็แน่ละนะพี่ก็สัญญากันแล้วพี่ก็สัญญา อาแม่ ซอยซอยผู้สาวผู้บ่าวถ้าหากผู้จากระเบียบวาทศิลป์ มันเพราะจะถึงจับแก้มตีนี่แหละเอวแฟนซี เอาฮันนี่เอาอย่างเอาบอกไปน้องก็มาสวยเท่าละน้องมางามเท่าละน้องเท่าละน้องมีแฟนแล้วไปมีแต่ไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสบายเอาบอกมาบอกเอาไหมเอามาพี่ขอพาสูงแล้ว ไปฝันตอน ไม่ไม่ขอตอนเย็นที่แน่นอนขอส่ง แล้วมีนะแล้วมีแฟนแล้วไปมีแต่ไปแล้วมีแฟนแล้วไปมีแต่ไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไว้คนรอสบายเอาใจบ่ละนะเอาว่าน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่บังขึ้นรถไฟโยกโยกบังขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไป ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไทยผมบอกพี่ไปป่าจากเด้อ น้องพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องจะไปสองมองไอ้จะพาไปเที่ยวข้างนอกคนเดียวพาไปใส่ก็ได้ให้ใจอายเป็นได้น้องนั่นละนะพี่กันได้ไม่ได้นั่นละนะพี่กันได้ไม่ได้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้